วัสดีครับกลับมาพบกับออฟรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์นะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่ โกดัง บางนานะติดกับไบเทคบางนานะครับวันนี้ออฟมีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้า Toyota CAMRY นะครับ นะครับ เป็นตัวไฮบริดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ รถสวยๆเลยนะ นี่ สีอ่าเทาดำนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับ นี่ นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ แบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เครื่องเงียบไม่ใช่ว่า ดับไปนะครับ เป็นระบบตัดเข้าเป็นแบบไฟฟ้าไฮบริดเลยนะ นี่ ดูครับไฟ โปรเจคเตอร์สองดวงนะครับ พร้อมด้วย แอล อี ดี นะครับ นี่แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะ นี่ไฟเลี้ยวที่ อ่าตัว แก้มกันชนแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ของปี สิบเจ็ด แบบนี้นะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ มี อ่าเซ็นเซอร์สองจุดนะ สวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ นี่ภายในนะครับ นี่ นะครับ เบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะ นะครับเบาะสีน้ำตาลแบบนี้ นี่ปรับไฟฟ้านะ นี่นะครับ สวยๆเลยครับ บางทีลูกค้าตามหาปี สิบเจ็ด ที่เป็นเบาะสีนี้เลยนะ นะครับ ลูกค้าออฟนะ นี่ปี สิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินไฟฟ้าลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับ ลูกค้าได้เป็นลำดับที่สองนะครับ ถ้าซื้อสดนะอ่าอันนี้ นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ เพราะว่า รถของออฟนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าที่เข้ารับการบริการ maintenance ศูนย์นะครับ ตรวจเช็คระยะครับ พูดได้ง่ายเลยว่า มีรายการการเข้า ตรวจซ่อมบำรุงแน่นอน เพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องเลขไมล์ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มีตรงที่พวงมาลัย ลอกแบบนี้นะครับ นี่พวงมาลัยลอกแบบนี้ก็ เดี๋ยวคุยกันเป็นเคส by เคสนะอ่านะครับอ่าคุยกันเป็นเคส by เคสนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ทุกอย่างแล้วก็ นี่มี ระบบช่วยขับนะครับนี่ช่วยขับก็คืออาจจะพัก เท้าที่ต้องกดคันเร่งนะครับนี่ระบบ Cruise Control นะครับนี่แบบนี้เลย นะ อันนี้ก็ จะเป็นหน้าจอนะครับแอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ standard แบบว่าอาจจะ อ่ายุคนึงนะครับ อาจจะยังไม่แบบว่าล้ำนะครับ แต่บางคนตามหาแบบนี้นะ เขามองแบบเป็นรถร่วมสมัยแล้วก็คลาสสิกดีนะครับ นี่ มีช่องเก็บของตรงนี้นะ แล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ อ่า ตัวนี้จ่ายไฟนะครับ นี่อันนี้ก็วางแก้วน้ำได้ เป็นลายไม้เหมือนคาร์บอนนะครับ นี่ อันนี้ก็วาง อ่า wireless charging ได้นะครับ แต่ก็อาจจะ อ่า ถ้าเคสมันหนาต้อง ต้องถอดเคสนะลูกค้าว่าพวกนี้มัน มันจะจะไม่ถึงนะครับ นี่ ช่องเก็บของพนักเท้าแขนนะ นี่เลยสวยๆนะครับ เลื่อนได้นะ แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่มีระบบ บี เอส เอ็ม นะครับ นี่ครับกระจกกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะ อ่ะ ไปดูที่เบาะหลังนะครับ นี้เลยนะ แอร์ตอนหลังแบบนี้ มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่พนักเท้าแขนด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้เลย สามารถปรับ temp อุณหภูมิได้นะ นี่นะครับ ปรับ temp อุณหภูมิได้นะครับ มันแยกกันนะครับ นี่มันแยกกันนะ โอ้แล้วก็เอนเบาะหลังได้ด้วยนะ นี่นะครับ ขึ้นมามันจะเป็นเหมือนตัวพรีเมียมเลยแหละครับนะ เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นตัวพรีเมียมเลย แล้วก็ปรับ channel นะครับ ปรับ ปิดเพลงนะครับ อ่า แบบนี้เพิ่ม volume ลดเสียงอะไรได้หมดเลย อยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออฟบอกว่ารถสวยนะครับ ปี สิบเจ็ด ไม่ไม่ขี้เหร่เลยแหละนะครับ กับเลขไมล์แสนห้านะครับ อ่ะ ไปชมด้านท้ายกันบ้างนะครับ เนี่ยเอกลักษณ์ไฟฟ้านะครับ นะครับ นี่ไฟฟ้าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ในโคมเนี่ยมันจะมีสีฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นไฮบริดนะ สวยๆนะครับ อืมนะครับ รถสวยจริงนะ ยางอะลงอะไรอยู่ครบแม่แรงนะครับ ตัวถอดน็อตล้อนะครับ ตัวไขอยู่ครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้นะครับว่า สวยๆ นี่แบตอยู่นี่นะอ่าแบตอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราจะเปลี่ยนแบตเนี่ย เดี๋ยวเราจะงงว่าแบตมันอยู่ตรงไหนนะครับ ข้างหน้าไม่มีนะลูกค้านะ ข้างหน้าไม่มีนะครับ ก็แบบนี้เลยนี่ครับร่องน้ำสวยๆ เม็ดอาร์ตสวยๆนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวเราถอดให้ดูเลยเนี่ยหยิบให้ดูเลยครับ เห็นไหมท้ายเดิมเลยนะครับ เนี่ยท้ายเดิมเลยนะนะไม่มีโดนนะครับ รถโดนบอกโดนนะครับ รถโดนจุ๊บตูดโดนจุ๊บหน้า ถึงขั้นหนักเนี่ย เราจะส่งเข้าลานประมูลเลยนะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ รถสวยจริงๆอ่ะไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะ รถสวยนะครับ เดี๋ยวแวะแวะอยู่รางยางก่อนนี่ยางปียี่ห้านะ ยางปียี่ห้านะ เพราะฉะนั้นลูกค้า สบายใจเรื่องการใช้ยางเลยเป็นของ Bridgestone นะครับ ก็ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนปียี่ห้านะครับ นะครับ ขนาดยางสองหนึ่งห้าห้าห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่ห้องเครื่องนะ น็อตฝากระโปรงเดิมนะลูกค้านะ น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับพวก กระโหลกเบ้าโช้คนะครับ เดิมหมดนะครับ นี่แบบนี้เลย ครับ นะครับ ฝาแท้โตโยต้านะลูกค้านะ เนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคายังไม่ออก แต่เชื่อได้ว่าราคาเล้าๆแน่นอนสำหรับตัว Camry Hybrid ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะ ลูกค้าดูทะเบียนไว้นะ หกเจ็ดแปดสอง นะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะ รีบติดต่อได้เลยนะ ก่อนราคาออกรีบเข้ามาดูรถนะครับ ดูรถได้เลยนะ นะครับ ไม่ต้องรอราคาออกนะ ลูกค้า ถูกใจแล้วจะได้ รู้เลยว่ารถเป็นแบบไหน สภาพรถเราถูกใจ เราโอเคกับตัวรถแล้วรอให้ราคานะครับ แล้วเราก็ราคาออกต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่า เซลล์เยอะนะครับ ที่นี่เซลล์เยอะแล้วก็รถสวยรถดีออกไวนะครับ อ่า นี่แบบนี้เลยนะ โอเคครับ ท่านใดนะครับ สนใจของออฟนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT นะครับ ซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT สมมุติลดราคา หกแสน บาท ลดราคา หกแสน บาท ก็ ราคานี้เลยไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย บาท ที่จะจ่ายแยกกับตัวรถนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวอยู่แล้วแต่ว่า อ่าต้องเรียนอย่างนี้ครับ รถปี สิบเจ็ด ออฟไม่แนะนำให้จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าปีมันจะลงมาแล้วก็ ดอกเบี้ยมันอาจจะ สูงขึ้นกว่าปีใหม่ๆนะครับอ่าสมมุติว่ารถ ปี ยี่สิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอย่างเงี้ยยังพอน่าจัดไฟแนนซ์แต่ถ้าแบบเป็นปี สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยออฟมองว่าถ้ามีกำลังซื้อสดซื้อสดนะครับ มันถูกกว่าแล้วลูกค้าไม่โดน VAT ด้วยนะอ่านี่ครับ ยังไงแล้วสนใจเจ้า Toyota Camry Hybrid สองจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ทะเบียน เจ็ด ไก่เนน หกเจ็ดแปดสอง ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ ศูนย์หกสาม สองสองเก้า ศูนย์ห้าสามห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ออฟได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ และท่านใดสนใจอยากจะวิดีโอคอล คุยกันดูรถไปด้วย หรือจะให้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ